สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม hossalonso ครับในช่อง YouTube นี้นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 15 สิงหาคมนะครับพรีเมียร์ลีกเปิดฤดูกาลวันนี้แล้วนะครับลิเวอร์พูลลงเตะเจอกับบอร์นมัธซึ่งแน่นอนว่าในคลิปนี้เดี๋ยวมาพูดคุยในประเด็น preview ก่อนเกมการแข่งขันในคืนนี้ครับและนอกเหนือจากนี้นะครับยังจะมีเรื่องของกฎใหม่และอะไรใหม่ๆในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2025-2026 เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับว่ามีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปและมีอะไรที่มันเพิ่มเติมมาบ้างนะครับ ก่อนอื่นถามเพื่อนๆก่อนเลยดีกว่าครับ อ่ะวันนี้คือวันนับหนึ่งแห่งฤดูกาลที่เราจะป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีก เพื่อนๆคาดหวังอย่างไรกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ครับไม่ว่าจะเป็นใน ลีกเองหรือในแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่าบอลถ้วยต่างๆคาดหวังอย่างไร คาดหวังอยากได้กี่แชมป์พิมพ์กันเข้ามานะครับอยากทราบเหมือนกันว่าเพื่อนๆเนี่ยมีมุมมองอย่างไรครับต่อลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นะครับส่วนตัวผมเดี๋ยวค่อยมาพูดกันในตอนท้ายว่าผมคิดอย่างไรนะครับ โอเคในเรื่องของพรีเมียร์ลีกนะครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อหารบกวนกดไลค์แล้วก็กด Subscribe แล้วฝากด้วยนะครับผลิตภัณฑ์จาก Diip CBD นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของคลายความเครียดเรื่องของการนอนไม่หลับใครที่มีปัญหาเหล่านี้สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยครับเป็นสารสกัดจากกัญชงไม่ผิดกฎหมายนะครับได้รับอย.ด้วยนะครับฝากด้วยนะครับสำหรับ Diip CBD นี้นะครับ ก็ มาเริ่มที่การเปลี่ยนแปลงในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างครับทั้งเรื่องของผู้รักษาประตูจุดโทษแล้วก็อะไรต่างๆครับ ในเรื่องของกฎผู้รักษาประตูนะครับจะมีกฎผู้รักษาประตู8วินาทีขึ้นมาครับซึ่งกติกาใหม่เนี่ยกำหนดว่าหากผู้รักษาประตูคนไหนเนี่ยครองบอลเกิน8วินาทีนะครับ จะถูกลงโทษให้ทีมคู่แข่งเนี่ยได้ลูกเตะมุมทันทีครับ เคยเกิดขึ้นมาแล้วใน FIFA Club World Cup นะครับ ผู้รักษาประตูครองบอลครับเกิน8วิผู้ตัดสิน ให้เสียเตะมุมเลยทันทีนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีกฎ6วินาที6วินาทีเนี่ยคือจะให้ฟรีคิกแบบ2จังหวะนะครับซึ่งไม่ค่อยมีการบังคับใช้จริงหรอกครับซึ่งกฎใหม่เนี้ยไอ้8วิเนี่ยมันจะใช้เพื่อแก้ปัญหาการถ่วงเวลาโดยผู้ตัดสินจะเริ่มนับถอยหลัง5วินาทีนะครับและถ้าครบ8แล้วยังไม่ปล่อยบอลจะเสียลูกเตะมุมแล้วก็ทีมน้องใหม่นะครับก็จะมีลีดส์ยูไนเต็ดนะครับมีเบอร์ลี่นะครับรวมถึงซันเดอร์แลนด์ที่ได้ตั๋วเพลย์ออฟขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีเทคโนโลยีล้ำหน้ากึ่งอัตโนมัตินะครับที่ฤดูกาลนี้จะใช้แบบเต็มรูปแบบเลยนะครับหลังจากที่มีการใช้มาก่อนแล้วในเดือนเมษายนของ ซีซั่นที่แล้วครับพอมาปีนี้ก็ใช้แบบเต็มรูปแบบแล้วก็จะมีความรวดเร็วแล้วก็แม่นยำมากขึ้นนะครับน่าจะทำอะไรให้ มัน สะดวกมากขึ้นเลยครับสำหรับการจับล้ำหน้านะครับต่อมานะครับ มีเพียงกัปตันทีมนะครับที่จะเข้าไปคุยกับผู้ตัดสินได้นะครับอันนี้เป็นข้อแนะนำจาก IFAB นะครับที่พรีเมียร์ลีกเนี่ยเลือกนำมาใช้นะครับซึ่งหากนักเตะคนอื่นเข้าไปคุยกับผู้ตัดสินโดยไม่รับอนุญาตหรือว่ามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเนี่ยอาจจะโดนใบเหลืองได้นะครับถ้ากัปตันเป็นผู้รักษาประตูสามารถแต่งตั้งให้ผู้เล่นคนอื่นเนี่ยทำหน้าที่นี้ก่อนแข่งได้นะครับเพื่อที่ไม่ให้ผู้รักษาประตูเนี่ยต้องวิ่งจากหน้าปากประตูมาคุยกับผู้ตัดสินแต่ต้องมีการตกลงกันก่อนใน ช่วงก่อนที่จะเขี่ยลูกเกมเริ่มเกมนะครับลูกฟุตบอลครับเปลี่ยนจากไนกี้มาเป็นพูม่านะครับ ใช้ไนกี้มาตลอด 25 ปีครับและตอนนี้เนี่ยพูม่าก็กลายมาเป็นสปอนเซอร์ลูกฟุตบอลของพรีเมียร์ลีกเต็มตัวเลยครับรุ่นใหม่ในชื่อว่า Orbita Ultimate นะครับซึ่งเปิดตัวครั้งแรกในพรีเมียร์ลีก Summer Series ที่สหรัฐอเมริกานะครับ ผู้จัดการทีมหน้าใหม่ครับก็จะมีคิดแอนดรูนะครับที่คุมทีมเบรนท์ฟอร์ดแทนที่โทมัสแฟรงค์แล้วก็มีสกอตต์ปาร์เกอร์นะครับที่พาเบอร์ลี่กลับมาสู่ลีกสูงสุดได้มีเลกิสเลอบีสนะครับ ของซันเดอร์แลนด์ครับที่พาเจ้าแมวดำเนี่ยขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกได้แล้วมีดานิเอลฟาเค่นะครับที่กลับมาคุมลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ ส่วนเรื่องจุดโทษนะครับประเด็นที่เกิดขึ้นของฮูเลียน อัลวาเรสเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกคือตามกฎของ IFAB เนี่ยก็มีบอกว่าห้ามสัมผัสบอลเนี่ย2ครั้งติดกันนะครับ ซึ่งไอ้กรณีนี้เนี่ยพอเกิด กับฮูเลียน อัลวาเรสเนี่ยก็มีการย้ำละเอียดนะครับว่าถ้าผู้ยิงเนี่ยเตะบอลด้วยเท้าสองข้างพร้อมกันโดยไม่ตั้งใจหรือบอลสัมผัสขาหรือเท้าที่ไม่ใช่เท้าหลักทันทีหลังการยิงจะถือว่าผิดกติกาเหมือนกันนะครับและจะให้ฟรีคิกแก่ฝั่งตรงข้ามในจุดเกิดที่การจุดเกิดสัมผัสครั้งที่2เนี่ยแหละครับก็คือตรงลูกจุดโทษเนี่ยแหละครับก็จะเป็นการเสียฟรีคิกให้กับ ทางคู่แข่งโดยทันทีแล้วก็หมดโอกาสที่จะยิงจุดโทษนะครับ อ่ะนี่คือเรื่องใหม่ๆในพรีเมียร์ลีกนะครับในฤดูกาลนี้นะครับ มาเข้าประเด็นของลิเวอร์พูลกันดีกว่าครับว่าตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเป็นอย่างไรบ้างนะครับซึ่ง ความคาดหวังของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้แน่นอนคือการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับนักเตะหลายคนเข้ามาใหม่ครับแล้วก็มีนักเตะหลายคนที่ย้ายออกไปหลุยส์ ดิอาซ ดาร์วิน นูนเยส ควีวิน เคเลเฮอร์ จาเรล ควอนซา ไทเลอร์ มอร์ตันแล้วก็เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ ย้ายหมดเลยนะครับแต่ก็ได้คนใหม่เข้ามาครับก็จะมีจอร์จี้ มาร์รัชวิลลี่ มิลอส เคอร์เคส เจเรมี่ ฟริมปง ฟลอเรียน เวียส อูโก เอกิดิเก้รวมถึงผู้รักษาประตูอย่างเฟรดดี้ วูดแมนแล้วก็ดาวรุ่งอย่างอามิน เพซี่นะครับนี่คือนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูล ฤดูกาลนี้ อาร์เน่อ สล็อตเขาก็ต้องมีงานที่มัน คร่ำเคร่งแล้วก็เคร่งเครียดมากกว่าเดิมครับ ฟอร์มของ ลิเวอร์พูลในช่วงปรีซีซั่นก็ถือว่าโอเคแพ้นัดเดียวต่อเอซีมิลานนะครับแต่ก็มาสะดุดแพ้อีกครั้งหนึ่งในจุดโทษดวลกับคริสตัลพาเลสในศึกคอมมิวนิตี้ชิลด์ที่ผ่านมานะครับ นักเตะดาวรุ่งที่ดันขึ้นมาเนี่ยก็จะมีลิโอเอ็นกูโมฮานะครับรวมถึงเทรนิโยนี่ สองคนนี้มีโอกาสที่จะก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลเต็มตัวครับโดยเฉพาะเจ้าหนูลิโอเอ็นกูโมฮานะครับอายุเพียงแค่16ปีครับ กำลังจะ17ปีในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ขณะเดียวกัน คนอื่นๆโคดี้คักโป ก็ยังเป็นตัวเลือกแรกทางฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็โดมินิกโซบอสไล อาจจะมีการขยับครับเป็นตำแหน่งที่โซบอสไลเนี่ยลงต่ำมามากขึ้นมาเป็นเบอร์ 8 จากหมายเลข 10 เมื่อฤดูกาลก่อน มาเป็นหมายเลข 8 ในฤดูกาลนี้เนื่องจากการมาของฟลอเรนเวียสส่วนดีลที่กำลังรออยู่เนี่ยก็จะมีอเล็กซานเดอร์อีซักเนี่ยแหละครับที่กำลัง รอให้นิวคาสเซิลเนี่ยเปิดโอกาสเข้าไปและตอนนี้เองนิวคาสเซิลก็ดูเหมือนกำลังเล็งไปที่โยอันวิซ่า ซึ่งเบรนท์ฟอร์ดเองก็ได้ ทางออตตาร่ามาจากบอร์นมัธนี่แหละครับเพื่อเข้ามาเสริมแกร่งในแนวรุกและเป็นไปได้ว่าถ้าหาก เบรนท์ฟอร์ดได้ออตตาร่ามาแล้วก็มีโอกาสที่จะปล่อย โยอันวิซ่าให้กับนิวคาสเซิลและนิวคาสเซิลก็ อาจจะเปิดประตูในการปล่อยอีซักหรือเปล่าอันนี้ต้องรอติดตามชมกันส่วนกองหลังมาเกอี ก็ยังต้องคุยกับคริสตัลพาเลซส่วนโจนี่เลโอนี่ก็เตรียมที่จะมาเป็นนักเตะลิเวอร์พูลแล้วนะครับ ส่วนสิ่งใหม่ๆอะไรในฤดูกาลนี้ครับของลิเวอร์พูลแน่นอนเรื่องของรูปแบบการเล่น การใช้ผู้เล่นหน้าใหม่วิงแบ็กสองฝั่งโอ้โหเรียกว่า น่าตื่นตาตื่นใจครับ มิลอสเคอร์เคส ฟิมปงต่างมีสไตล์เกมบุกที่ดุดันมีความรวดเร็วครับเวียส ก็จะเป็น playmaker ที่จะมาปั้นเกมให้กับลิเวอร์พูลและจะเป็น หมายเลข10 คนแรกในรอบหลายๆปี หลังจากไม่มีคูตินโญ่มาดูว่าลิเวอร์พูลในการเล่นแบบมีหมายเลข10มี playmaker แล้วจะเล่นเป็นอย่างไร เอกิดิเก้ น่าสนใจครับสไตล์การเล่นของเขาไม่เหมือนกองหน้าที่จะปักหลักรอทำประตูมีการเคลื่อนที่ไปซ้ายลงต่ำมารับบอลหรือมีการเชื่อมเกมกับเพื่อนแนวรุกคนอื่น น่าติดตามชมมากๆสำหรับแนวรุกของลิเวอร์พูลนะครับอย่างไรก็ตามครับเรื่องของเกมรับ ก็ต้องเป็นเรื่องที่น่ากังวลนะครับจากปัญหาที่โหเสียประตูง่ายครับเวลาเจอคู่แข่ง โต้กลับมาพื้นที่แนวรับของลิเวอร์พูลไม่สามารถที่จะป้องกัน ได้ดีเท่าที่ควรซึ่งถ้าย้อนไปในเกม pre-season นะครับลิเวอร์พูลเก็บ clean sheet ได้แค่นัดเดียวนะครับ แถมในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์เนี่ยก็ยังเปิดช่องให้พาเลซเจาะตรงกลางง่ายเกินไปครับแต่อย่างที่บอกครับก็คือ พื้นที่แดนกลางกับ กองหลังเนี่ยมันต้องมีความกระชับครับ และเกมเนี้ยเกมที่จะเจอกับบอร์นมัธเนี่ยไม่มีไรอันกราเฟนแบร์กอันนี้น่าสนใจเลยครับว่า อาร์เน่อ สล็อตจะปรับตรงจุดนี้อย่างไรเพราะเราเห็นแล้วที่เวมบลีย์สัปดาห์ก่อนนะครับว่า กลางรับของลิเวอร์พูลที่วันนั้นนะครับยังไม่มีความเข้าใจในเกมรับมากเท่ากับทางไรอันกราเฟนแบร์ก นั่นก็คือภาพรวมของลิเวอร์พูลในซีซั่นใหม่นะครับแล้วทีนี้เราก็มาเจาะกันในเกมนี้เลยครับที่แอนฟิลด์ครับเวลา 2:00 ครับเจอกับบอร์นมัธความพร้อมเป็นอย่างไรครับไปเริ่มกันเลย ลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้เรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ย จะไม่มีคอนเนอร์แบรดลีย์นะครับสเตฟานไบเซติช2คนนี้ไม่ได้ลงแน่นอนส่วนโจโกเมสแล้วก็เจมส์แม็กคอนเนลเนี่ยเพิ่งกลับมาซ้อมนะครับคงจะไม่พร้อมลงสนามในเกมนี้ขณะที่ไรอันกราเฟนแบร์ครับติดโทษแบนครับเกมนี้ลงไม่ได้และอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ก็อยู่ในช่วงของทำให้ร่างกายเนี่ยกลับมาฟิตสมบูรณ์ 100% ซึ่งอาร์เน่อ สล็อตก็บอกว่า แม็กลิสเตอร์คง ยังไม่พร้อมที่จะเล่นแบบเต็มเต็มเกมนะครับแต่เรื่องการออกสตาร์ทก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกัน ส่วนคนอื่นๆนักเตะหน้าใหม่มีโอกาสได้ลงสนามพร้อมกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟลอเรนเวียส เจเรมี่ฟริมปง มิลอสเคอร์เคสหรืออูโกเอกิดิเก้นะครับ ขณะที่โจวานนี่เลโอนี่นะครับกองหลังที่ดึงมาจากปาม่าเนี่ยยังไม่ได้มีชื่อในเกมนี้นะครับเพราะว่าเซ็นสัญญายังไม่ทันกำหนดนะครับ ขณะที่อีซักกับเกอีก็ต้องรอดูอยู่ว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเร็วๆนี้หรือเปล่าหรือจะไปเกิดขึ้นในช่วงท้ายตลาดก็ต้องมาลุ้นกัน ความพร้อมของลิเวอร์พูลก็ประมาณนี้ครับ11 คนแรกที่คาดว่าจะลงสนามนะครับอลิสซงเบเกอร์ครับเจเรมี่ฟริมปง อิบราฮิมาโกนาเต้เฟอร์จิลฟันไดมิลอสเคอร์เคสตรงกลางนี่น่าสนใจใครจะเล่นคู่กัน คนที่ยืนพื้นคือโดมินิกโซบอสไลแน่นอนอยู่แล้วแต่คนที่จะมาเล่นกับเขาเนี่ยคือใครระหว่างอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์หรือเคอร์ติสโจนส์ แน่นอนหรอว่าถ้าแม็กกาเขาฟิตสมบูรณ์น่ะแม็กกาได้ออกสตาร์ทชัวร์อยู่แล้วแต่ทีนี้เรื่องของร่างกายเรื่องของสภาพความฟิตอันนี้ก็คือเป็นโจทย์ที่ทางอาร์เน่อ สล็อตต้องไตร่ตรองนะว่าจะใช้อย่างไรต่อไป ถ้าถามผมมองว่า ถ้าให้ผมคิดนะ ผมคิดว่าใช้แม็กกาออกสตาร์ทก่อนส่วนเคอร์ติสโจนส์อาจจะลงมาในช่วงครึ่งหลังนาที70อะไรเป็นต้นไปเนื่องจากสภาพความฟิตของแม็กกาไม่พร้อมที่จะลงเล่น90นาทีผมมองว่า ตรงกลางเนี่ยจะเป็นแม็กกากับโดมินิกโซบอสไล และจะใช้โซบอสไลเนี่ยเป็นหมายเลข6แล้วเอาแม็กกาเป็นหมายเลข8อันนี้มุมมองผมเลยครับเพื่อนๆมุมมองอย่างไรก็พิมพ์กันเข้ามาได้ส่วนแนวรุก ตายตัวอยู่แล้วครับ Fantastic Four ครับ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ฟลอเรนเวียส โคดี้คักโปแล้วก็อูโกเอกิดิเก้ นี่คือชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลในตอนนี้นะครับขาดเพียงแค่กราเฟนแบร์กคนเดียวครับ ส่วนลิโอเอ็นกูโมฮานะครับคาดว่าน่าจะมีชื่อเป็นตัวสำรองด้วยนะครับเพราะว่าในตำแหน่งปีกซ้าย แล้วเนี่ยถัดจากคักโปก็เป็นเด็กคนนี้เลยครับเด็กวัย16ปีรายนี้นะครับ ส่วนบอร์นมัธครับ โอ้โหพวกเขาเสียแนวรับตัวจริงไปทั้ง3คนเลยครับทั้งเคอร์เคสดีนเฮาเซนอิลิยาซาบันยีย้ายหมดเลยครับ นักเตะใหม่ที่เข้ามาก็จะมีเอเดรียนทูแฟนนะเป็นแบ็กซ้ายเข้ามาแทนเคอร์เคสครับมีบาโฟเดเดียกิเต้ก็เป็นเซนเตอร์ครับก็มาแทนเฮาเซนนั่นแหละแล้วมีจอร์เจเปโตรวิชซื้อมาจากเชลซีนะครับแล้วก็ตัวเจ็บของพวกเขายังมีลูอิสคุกไลอันคริสตี้ลุยส์ทินิสเตล่านะครับจัสตินไคลเวิร์ดต้องรอดูว่าไคลเวิร์ดเนี่ยมีโอกาสจะได้ลงเล่นหรือเปล่าต้องรอเช็คความฟิตอีกทีนอกจากนักเตะแนวรับที่ย้ายออกไปแล้วนะครับล่าสุดทางออตตาร่าครับก็มีข่าวที่จะย้ายไปอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดนะครับค่าตัว42ล้านปอนด์ซึ่งเกมนี้เนี่ย ยังไม่แน่ใจว่าออตตาร่าจะได้ลงสนามหรือเปล่าซึ่งถ้าไม่ได้ลงสนามจริงๆอ่ะโหแนวรุกของบอร์นมัธจะลดประสิทธิภาพไปเลยนะครับเพราะถ้าไม่มีออตตาร่าอีกแล้วเนี่ยซินิสเตล่าก็ยังเจ็บไคลเวิร์ดก็ยังเจ็บ แนวรุกกองหน้าอย่างเอเนสอูนาวก็เจ็บครับทำให้ น่าจะเป็นโอกาสของเดวิดบรูคส์นะครับที่จะได้ลงสนามในเกมนี้นะครับ 11 คนแรกของบอร์นมัธที่น่าจะเป็นตัวจริงนะครับในเกมคืนนี้เลยก็คือผู้รักษาประตูครับเพโตรวิชนะครับแล้วก็จะมีแนวรับอย่างอาราโคเซเนซี่ฮิลทูแฟร์กองกลางมีอดัมส์กับทางสกอตครับแนวรุกเซเมนโยทราเวเนียแล้วก็เดวิดบรูคส์นะครับกองหน้าตัวเป้าจะเป็นเอวานินสันนะครับก็นี่ก็คือภาพรวมของบอร์นมัธนะครับบอร์นมัธใน ฤดูกาลนี้เปลี่ยนแปลงเยอะเลยครับทั้งในเรื่องของแนวรับนะครับ3คนแล้วก็แนวรุกเนี่ยที่ไม่มีทางออตาล่าอีกแล้วนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับว่าอันโดนีอิเลโอล่าเนี่ยจะสร้างบอร์นมัธให้แข็งแกร่งเหมือนฤดูกาลที่แล้วได้หรือเปล่านะครับสถิติที่เจอกันนะครับผมไปหาข้อมูลจากออปต้าเลยครับลิเวอร์พูลข่มแบบชัดเจนเลยนะครับชนะ 11 จาก 12 นัดหลังสุดที่เจอกันในพรีเมียร์ลีกนะครับมีหลุดแพ้นัดเดียว คือตอนเดือนมีนาคมปี 2023 นะครับส่วนในเกมในแอนฟิลด์เนี่ยบอร์นมัธเก็บได้เพียง 1 แต้มจาก 24 แต้มนะครับนั่นก็คือเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 7 แพ้ 6 เกมรวดครับที่มาเยือนที่นี่ 6 ครั้งหลังสุดโดนยิง 23 ลูกแล้วก็ยิงคืนได้เพียงแค่ 2 ลูกนะครับ ส่วนเกมนัดเปิดสนามเนี่ยลิเวอร์พูลไม่แพ้ในเกมลีกนัดเปิดสนามมาแล้ว 12 ฤดูกาลติดต่อกันเป็นการชนะ 9 เสมอ 3 แพ้ครั้งเดียวก็คือแพ้ต่อเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในฤดูกาล 2012 ถึง 2013 ก็ถือว่าเป็นสถิติไร้พ่ายนานสุดในเกมนัดเปิดฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะครับในฐานะแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกนะครับอันนี้นับทุกทีมเลยครับที่ลงเล่นฤดูกาลใหม่ในฐานะแชมป์เก่า มีเพียงแค่ 3 ทีมจาก 33 ฤดูกาลหลังสุดนะครับที่แพ้ในนัดเปิดสนามแต่ที่น่าสนใจก็คือ 3 ครั้งนั้นเนี่ยเกิดขึ้นในช่วง 9 ซีซั่นหลังสุด เลสเตอร์ซิตี้ครับฤดูกาล 2016-17 เชลซี 2017-18 แล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ 2021-22 บอร์นมัธเองก็ไม่แพ้ในเกมเปิดหัวพรีเมียร์ลีกมาตลอด 7 ฤดูกาลหลังสุดนะครับชนะ 3 เสมอ 4 นับตั้งแต่ที่แพ้ต่อเวสต์บรอมวิชอัลเบียน 0-1 ในซีซั่น 2017-2018 นะครับ ส่วนเกร็ดอื่นๆที่น่าสนใจนะครับโมฮาเหม็ด ซาลาห์ครับก็ถือว่าเป็นเจ้าพ่อนัดเปิดฤดูกาลเลยครับยิงมากที่สุดเลยครับ9ประตูและมีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุด 14 ครั้งนะครับแซงหน้าทุกคนครับในลีกนี้นอกจากนี้ซาลาห์เองยังแอสซิสต์ในนัดเปิดสนามได้มากเป็นอันดับ2นะครับทำไป5แอสซิสต์นะครับเป็นรองเพียงแค่ปอล ป็อกบาเท่านั้นที่ทำไป6ฟลอเรนเวียสครับดาวเตะสถิติใหม่ของลิเวอร์พูลครับทำ10 ประตูกับ 12 แอสซิสต์ในลีกใหญ่ยุโรปเมื่อซีซั่นก่อนและเป็น1ใน 6 คน ที่ทำตัวเลข 2 หลักทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับซึ่งตัววิสเองมีโอกาสที่จะเป็นนักเตะเยอรมันคนที่ 3 ที่ยิงได้ในนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกต่อจากเยเกนคลินส์มันในปี 1994 และอิลคายกูโดกันครับในปี 2016 นะครับ กลับไปที่ซาร่าครับซาร่ายิงในพรีเมียร์ลีกที่แอนฟิลด์ไปแล้ว 105 ประตูนะครับมีเพียงแค่เซกิโอ อาเกโรกุนกับแมนซิตี้นะครับที่ยิงที่เอติฮัดไป 106 ประตูเทอรี่องลีที่ไฮบิรี114 ประตูส่วนซาร่าเนี่ย105 นะ ที่ยิงประตูในสนามหญ้าตัวเองได้มากกว่าครับและที่สำคัญตอนนี้เนี่ยซาร่ายังคงเป็นคนที่ยิง ใส่บอร์นมัธมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกที่ 11 ประตูอีกด้วยเนี่ยคือเกร็ดเล็กน้อยที่ผมนำมาฝากกันนะครับ ก็เกมคืนนี้ก็รอชมกันครับว่าลิเวอร์พูลในฤดูกาลใหม่รูปแบบการเล่นจะเป็นอย่างไรจะแตกต่างจาก ของเดิมมากแค่ไหน ซึ่งนี่คือทีมของอาร์เน่อ สล็อตแบบจะ 100% แล้วนะครับ แผนการเล่นของสล็อตจะปรับโฉมหน้าอย่างไรในเมื่อมีเพลย์เมคเกอร์อย่างเวียสเข้ามาการเล่นของซาร่าจะยังเหมือนเดิมไหม กองหน้าอย่างเอกิดิเก้กับการเล่นพรีเมียร์ลีก จะรับมือแรงกดดันได้หรือเปล่า อันนี้ก็ลอง รอติดตามชมกันนะครับ ส่วนเรื่องของกองกลางเนี่ยก็มาลุ้นกันว่าใครที่จะรับบทบาทแทนไรอันกราเฟนแบกนะครับ ซึ่งตัวผมเนี่ยผมคาดว่าจะเป็นอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์และจะใช้โซโบสไลเนี่ยมาเป็นหมายเลข 6 แล้วเอาแม็กลิสเตอร์เนี่ยมาเป็นเบอร์ 8 นะครับ ก็รอดูกันว่าจะเป็นอย่างไร ส่วนกองหลังก็หวังว่าจะ มีความกระชับมากขึ้น เล่น กันเหนียวแน่นนะครับ สื่อสารกันดีๆครับ แบ็กซ้ายแบ็กขวาปรับใหม่มันเป็นอะไรที่จะ เรื่องยากกว่าแล้วที่จะสามารถที่จะให้มันคุ้นเคยกับระบบได้ แต่ก็ต้องใช้เวลาครับของแบบนี้ครับ ทั้งเคอร์เคสเองและฟริมปงเองต่างเป็นนักเตะที่เก่ง แต่พอมาอยู่ในระบบใหม่ก็ต้องรอดูว่าทั้งสองคนเนี่ยจะ ปรับจูนให้เร็วที่สุดได้อย่างไรนะครับ ก็หวังว่าจะปรับได้ตั้งแต่นัดนี้เลยนะสำหรับทางเคอร์เคสแล้วก็ฟริมปงนะครับที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีอะไรแย่หรอกครับ แต่แค่เรื่องของการสื่อสารการ movement การ เล่นกับเพื่อนร่วมทีมอาจจะมีเรื่องที่มันแบบติดๆขัดๆบ้างเรื่องของแนวรับการยืนตำแหน่ง ก็ต้องรอชมว่า เป็นอย่างไรนะครับ โอเค ในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับที่นำมาฝากกัน คืนนี้ดูบอลให้สนุกนะครับ แล้วหวังว่าชัยชนะแรกของฤดูกาลจะเกิดขึ้นในคืนนี้เลยนะครับเวลาตี 4อ่ะบอลจบประมาณตี 4ก็ขอให้คว้า 3 แต้มได้เลยนะครับ แล้วก็ จ่าฝูงยาวๆไป ก็หวังว่าจะจ่าฝูงยาวๆจน วันสิ้นสุดฤดูกาลนะครับ โอเค วันนี้ผม hossalonso ขอตัวลาไปก่อนครับ และอย่าลืมนะครับ ผลิตภัณฑ์จาก Diip CBD เนี่ยฝากไว้ด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์กัญชงที่สามารถช่วยให้ทุกๆคนเนี่ยผ่อนคลายความเครียดหรือว่าใครมีปัญหาเรื่องของการนอนไม่หลับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วยได้นะครับ ฝากด้วยนะสำหรับทาง Diip CBD นะครับ วันนี้ไปแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพรุ่งนี้ หวังว่าจะเป็นคลิปที่ว่าลิเวอร์พูลคว้า 3 แต้มนัดประเดิมสนามพรีเมียร์ลีกนะครับ สวัสดีครับ